สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนครับมาพบกับผม SuperLucky กันอีกเช่นเคยนะครับอันนี้เราอยู่ในเกม Moon Knight นะครับ Oni Slayer นะครับสำหรับ ID นี้เป็น ID ของคุณอาร์ตนะครับก็เป็น ID ที่โหดอีกแล้วนะครับก็สำหรับใครที่กำลังต้องการที่จะเล่นเกมนี้เนี่ยผมบอกได้เลยนะไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับสำหรับเกมนี้เนี่ยเป็นเกมที่จัดทีม5ตัวนะครับแล้วก็มาตีกันนะครับแล้วก็ถ้าหาก เพื่อนๆคนไหนเนี่ยเคยเล่นเกมดาบพิฆาตอสูรแล้วนะก็คล้ายๆกันนะครับก็มีการอัปเกรดตัวละครจาก5 6 7 8 9 10เกมนี้เนี่ยตันที่12ดาวนะครับในส่วนตรงนี้นะโอเคครับสำหรับวันนี้เนี่ยนะผมจะมาคุยเกี่ยวกับเรื่องของเมนูในเกมนะครับว่า ตรงไหนมีไอคอนตรงไหนเนี่ยอะไรใช้ยังไงแบบไหนเดี๋ยวมาดูกันนะครับสำหรับอันแรกเลยนะครับเป็นโปรไฟล์ของเรานะตอนนี้เลเวลอยู่ที่41นะฮะในส่วนตรงนี้นะมันก็จะบอกในส่วนของทีมของเรานะที่เราจัดนะฮะแล้วก็มีค่าพลังนะฮะในส่วนตรงนี้นะแล้วก็มีเลข ID นะครับแล้วก็ในส่วนของranking นะ ranking ในส่วนของเหมือนกับค่าพลังนะครับแล้วก็ทัวร์นาเมนต์เท่าไหร่แล้วก็อะไรก็แล้วแต่นะแล้วก็อยู่ในด่านไหนนะครับแล้วก็ถ้าหากว่าใครเนี่ยที่ต้องการใส่นะโค้ดของเกมเนี่ยสามารถใส่ที่ตรงนี้นะนี่ตรงนี้นะครับสามารถเอาโค้ดมาใส่ตรงนี้ได้เลยนะครับก็สำหรับเกมนี้เนี่ยถ้าหากเข้ากลุ่มเนี่ยก็จะมีโค้ดมากมายนะครับที่เอามาใส่ได้นะได้ของรางวัลเยอะแยะมากมายนะครับสำหรับเกมนี้เปิดมาแล้วนะ วันที่28ใช่ไหมครับ28 29 30 31เปิดมาแล้ว4วันด้วยกันนะครับแล้วตอนนี้เนี่ยมี14เซิร์ฟนะเพื่อนๆได้เลือกเล่นกันนะครับก็ลองไปเล่นกันดูนะครับแต่ว่าตอนนี้ไอเดียคุณอาร์ตเนี่ยนะครับอยู่เซิร์ฟ8นะหากเพื่อนๆคนไหนต้องการที่จะมาเล่นด้วยกันเนี่ยก็มาที่เซิร์ฟ8กันได้นะครับสำหรับเกม Moon Knight Oni Slayer นะครับก็ต่อมานี่ก็จะเป็น quest นะก็จะมี quest ประจำวันนะทั่วๆไปเหมือนเกมอื่นๆทั่วไปนะอันนี้ทำเรียบร้อยแล้วนะครับต่อไปก็เป็นในส่วนของ mission นะก็เหมือนกับลงด่านหรือว่าลง summon หรือว่าอะไรก็แล้วแต่เหมือนกับเลเวลอะไรพวกนี้คล้ายๆกับเกม Demon Legend เลยนะครับในส่วนตรงนี้นะแล้วก็อันนี้เป็น quest นะ quest เหมือนกับตำนาน quest นะอะไรพวกนี้นะเราก็ลงไปเรื่อยๆนะในส่วนตรงนี้นะครับ นี่ครับเราก็ลงไปเรื่อยๆนะในส่วนของ quest นะแล้วก็เนี่ยตรงนี้เนี่ยก็เล่นนะผมมองว่ามันคล้ายๆกับอะไรครับ มันคล้ายๆกับการเล่น spin นะเหมือน spin นะเดี๋ยวผมเล่นให้ดูอันนึงนะสำหรับไอ้ตัวนี้เนาะ เนี่ยกดปุ๊บในกดเนี่ยแบดนะ มันก็ได้รางวัลพวกนี้มานะครับ เนี่ยได้ของมาแล้วนี้นะ นะฮะแล้วก็อันนี้ก็คือ first เนี่ยครับก็คือการเติมเงินนะเติมเงินนะฮะก็เป็นเนสโกะนะครับแล้วก็จดหมายนะสามารถรับ ไอเทมจากประจำวันหรือว่าไอเทมโค้ดนะที่ได้รับโค้ดจากในเพจนะมาใส่ก็ ของรางวัลเนี่ยจะอยู่ในจดหมายนี้นะครับแล้วก็ต่อมาเนี่ยก็จะเป็นพวกเพื่อนนะมีเพื่อนกี่คนนะครับแล้วก็ add เพื่อนเป็นใครแล้วมีใครที่จะ มาเป็นเพื่อนแบบขอเป็นเพื่อนกับเรานะครับแล้วก็ delete เพื่อนคนไหนนะครับแล้วก็แบ็คลิสต์ใครบ้างมีแบ็คลิสต์ด้วยครับเกมนี้นะ แล้วก็ถ้าหากตรงนี้ก็จะ มีในส่วนของพูดในเซิร์ฟระบบนะเหมือนกันเหมือนกับพูดคุยกับใครนะกับเพื่อนคนไหนนะแล้วก็กิลของเรานะแล้วก็โลกนะโลกทั้งหมดนะผมไม่รู้ว่ามันตั้งแต่1ถึง14หรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะสำหรับโลกนะฮะ ต่อมานะครับก็จะเป็นในส่วนของ ป้านะป้าตรงนี้ยายนะยายนะตรงนี้นะก็อันนี้ก็อัพไปนะตรงส่วนนี้นะอัพไปเรื่อยๆนะครับอันนี้คือตอนนี้เลเวล ในส่วนตรงนี้เนี่ยเลเวล94นะครับในส่วนนี้นะก็อีกประมาณสัก130นะก็จะอัพเลเวลตรงนี้ได้นะอันนี้เหมือนกับเป็นเพิ่มในส่วนของอะไรครับ เกาะต่างๆนะเหมือนกับ unlock เนี่ยครับ มันจะมีในส่วนของ player 63 ถึงสามารถเปิดตรงนี้ได้นะครับเลเวลอะไรพวกนี้นะแล้วก็ในส่วนตรงนี้สำคัญมากๆเลยนะครับตรงนี้เนี่ยนะเป็น อะไรที่ดีมากๆนะสำหรับเกมนี้นั่นก็คือ ค่าเฉลี่ยนะของ5ตัวที่เราในทีมเราเล่นนะเราก็สามารถที่จะสมมุติว่าเต็มหมดนะ150หมดนะมันตรงไอ้ตรงข้างล่างนี่นะตรงข้างล่างตรงนี้เนี่ยก็สามารถที่จะ150เหมือนกันนะทำให้ไม่เสีย ในส่วนไอเทมนะไอเทมที่ใช้เนี่ยไอเทมที่ใช้ ตอนนี้เนี่ยขาดแคลนนะเหมือนคล้ายๆกับ Demon Legend นะที่แบบว่าช่วงแรกๆเนี่ยขาดแคลนไอเทมอัพระดับนะฮะอัพเลเวลของตัวละครนะก็สามารถที่จะอัพ5ตัวนี้ตัวหลักให้แบบเยอะที่สุดนะครับมันก็เฉลี่ยมานะให้กับตัวอื่นที่เราต้องการเล่นอยู่เหมือนกันนะในส่วนตรงนี้นะครับ ต่อมาตรงนี้คือเหมือนกับ craft ของนะ craft ของนะแล้วตรงนี้ยังไม่เปิดนะแล้วก็ในส่วนตรงนี้เหมือนกันครับก็คือเหมือนคล้ายๆกับในส่วนของ การอัพระดับของตัวละครนะครับเพื่อที่จะมาเนี่ยครับอย่างเช่นเนี่ยจาก4ดาวเนี่ยจะเป็น5ดาวต้องใช้อะไรบ้างนะ นี่ครับก็คือต้องมีธาตุเดียวกันนะธาตุเดียวกันนะตรงนี้เนาะ ถึงสามารถที่จะนะเพิ่มระดับของตัวเองได้นะครับตอนนี้เนี่ยนะสำหรับตอนนี้เนี่ยก็คือตัวละครณปัจจุบันของผมเองเนี่ยของคุณอาร์ตเนี่ยนะก็จะมีพวกนี้นะก็จะมีลุยนะลุยผมบอกได้เลยนะตัวนี้ meta นะ meta เลยนะครับ ใครที่กำลังจะคิดจะเล่นนะผมบอกได้เลยนะก็คือหาลีนะลีลุยให้ได้นะเพราะลุยเนี่ยนะมีความสามารถที่ดีมากๆเลยนะครับสำหรับลุยเนี่ยนะความสามารถของมันคร่าวๆเนี่ยก็คือเหมือนตีกายภาพเนี่ยทั้งทุกตัวนะทุกตัว 400% นะแล้วก็ถ้าหากว่าศัตรูติดในส่วนของ พิษของแมงมุมนะก็จะเพิ่ม damage ไปได้นะนี่คือดีมากๆนะสำหรับลุยนะแล้วก็ ความสามารถของมันมี stun อีกนะ stun ด้วยนะครับทำให้ศัตรูเนี่ย ไม่สามารถทำอะไรได้เนี่ย2 turn 2 turn เลยประมาณนี้ครับและนี่ก็คือเหมือนกับ1 เนี่ย1 วินาทีก็มีความหมายนะครับก็คือลุยเนี่ยมันตีแรงมากๆนะสำหรับตัวนี้ผมก็ไม่เข้าใจนะว่า บอสที่มันกับตายตัวแรกเลยเนี่ยทำไมมันโหดจังนะสำหรับเกมนี้แต่ว่า ให้อภัยเนี่ยเพราะว่าภาพสวยมากนะสำหรับเกมนี้นะเห็นไหมฮะ อีกตัวหนึ่งที่แนะนำนะก็คือมุซันนะมุซันเนี่ยคล้ายๆกับตีท้าย turn นะตีท้าย turn ของในส่วนของอะไรครับในส่วนของเลนปีศาจนะถ้าเล่นในเลมอนดีเจนเนี่ยมันก็ตีท้าย turn ได้ในส่วนตรงนี้นะนี่นะแล้วสามารถแช่แข็งศัตรูได้นะเนี่ย3 วินาทีนะเหมือนกับแข็งศัตรูนะในส่วนนี้คือแบบขัดศัตรูได้เป็นอย่างดีนะครับแล้วก็ เหมือนกับทำเหมือนกับเขาเรียกนะท้าย turn ก็ทำ damage ได้นะในส่วนของมุซันนะก็ถือเป็นตัวที่ ดีมากๆอีกหนึ่งตัวเลยนะครับสำหรับมุซันนะก็คือสำหรับใครที่ เล่นมานี่นะครับก็สามารถที่จะเลือกนะสุ่มในส่วนของรุยนะแล้วก็สุ่มในส่วนของ มุซันนะในส่วนตรงนี้นะแล้วก็อีกตัวหนึ่งที่ผมอยากที่จะให้สุ่มได้นะนั่นคืออะไรฮะปู่ของเซนิสึนั่นเองครับสำหรับตัวนี้เนี่ยเป็นตัวที่ดีมากๆนะครับถ้าหากเลเวล3เนี่ยถ้าเห็นเพื่อนเห็นไหมมันจะเพิ่มในส่วนของ Attack 15% นะให้กับทีมทั้งหมดเลยนะครับโอ้ดีมากๆนะแล้วก็อีกทั้งเนี่ยนะยังโหมัน heal นะ heal เพื่อนด้วยนะฮะในส่วนตรงนี้ด้วยนะถือว่าเป็นตัว sup ที่ดีมากๆอีกตัวหนึ่งเนี่ยสำหรับปู่เซนิสึนะครับก็เลือกไปเอานะแต่ว่าขอเน้นลุยนะลุยตัวนี้ผมคิดว่าระดับ meta นะ meta เลยนะสำหรับเกมนี้นะครับ ต่อมาก็เป็นพวกกระเป๋านะกระเป๋าทั่วไปนะก็จะมี item นะ item รวมนะครับก็มีเกียร์นะเหมือนสวมใส่นะครับแล้วก็เหมือนเศษเหมือนกับรวบรวมเศษให้ครบ50อัน30อันเนี่ยถ้าหากเป็นเศษม่วงก็30อันนะถ้าเป็นเศษสีทองเนี่ยก็จะ50อันนะครับแล้วก็มีอะไรต่างๆข้อมูลต่างๆนี่ยังไม่ได้นะเพราะว่าวันนี้เซิร์ฟ8ที่เล่นอยู่เนี่ยเป็นวันที่2นะครับที่เล่นนะครับในส่วนตรงนี้นะ แล้วก็จะมี shop นะที่จะซื้อพวกนี้นะในส่วนตรงนี้นะเราสามารถรีได้นะแต่ว่า ไม่ต้องรีนะก็คือเลือกซื้อเหมือนกับมีในส่วนของ shop ประจำวันนะ <coughs> แล้วก็ Arena Shop นะครับในส่วนตรงนี้นะครับ ตรงนี้ก็จะมีในส่วนของนี่ฮะเหมือนกับถ้าหากว่าเราเนี่ย มันเป็น item ของตรงนี้นะครับในส่วนของ 5,000 นะเราต้องไปดูนะว่ามันใช้อะไรแลกนะส่วนตรงนี้นะครับ นี่ครับมันก็มี shop ของมันเองนะครับแล้วก็ ส่วนสุดท้ายนะในส่วนของ ท้ายมุมทางด้านซ้ายมือเนี่ยก็จะเป็นกิลนะ ตอนนี้กิล ของคุณอาร์ตเนี่ยเลเวล3นะครับมี สมาชิกเนี่ยครบ22คนเรียบร้อยแล้วนะครับตรงนี้นะ ก็จะมี guild shop นะในตรงนี้นะ แล้วก็จะมีในส่วนของนี่ฮะ ไม่รู้ว่าถึงหรือยังนะตอนนี้รอก่อนแล้วกันนะในส่วนตรงนี้นะ แล้วก็มี guild profile ครับว่ามีเหมือนกับผู้เล่นอะไรบ้างแล้วก็เลเวลเท่าไหร่แล้วค่าพลังเท่าไหร่นะในส่วนตรงนี้นะ เนี่ย ถัดมาข้างบนทางมุมขวามือของผมเนี่ยก็คือ7วันเนี่ยนะถ้าหาก5วันนี่ก็จะได้ทามาโยะนะทามาโยะสุดสวยคนนี้นะในส่วนตรงนี้นะทามาโยะก็ถือเป็นตัวที่ดีอีกตัวหนึ่งนะครับ <coughs> นะฮะตรงนี้นะครับก็ มีเหมือนกับเกราะป้องกันแล้วเกราะป้องกันนะแล้วก็เป็นตัว support ของทีมเลยนะครับในส่วนนี้มัน นะฮะ เนี่ยมันจะเป็นเหมือนกับป้องกันมีเกราะป้องกันคล้ายๆกับ Demon Legend เนาะ ก็เหมือนกับ login 7วันก็จะได้ของพวกนี้ทั้งหมดเลยนะครับแล้วก็ ในนั้นเป็น gift set นะในส่วนตรงนี้นะ เติมเงินหรือเปล่าเนี่ยเติมเงิน3วัน4วัน5วัน6วัน7วัน9วันถึง15วันนะครับก็จะได้ ของพวกนี้นะฮะในส่วนตรงนี้ทั้งหมดนะครับ แล้วก็ในส่วนของ top up ประจำวันนะเหมือนกับซื้อเติมประจำวันเนี่ยก็ได้ของพวกนี้นะครับ อันนี้เป็นเหมือนกับของสวมใส่นะนี่ก็เพชรนะครับแล้วก็อันนี้เป็นเศษตัวนะครับ แล้วก็อันนี้เป็นของเนี่ยที่ผมให้ดูนะในส่วนของการเล่นนะ คานาโอะนะที่เหมือนกับอะไรนะที่เล่นกับทันจิโร่นะทันจิโร่นะที่เหมือนกับสาดน้ำเขาเรียกว่าสาดน้ำไปในสาดน้ำชานะ ต่อมานะครับก็คือถ้าหากเราในส่วนตรงนี้เราสามารถเลือกนะตัวละครนะที่เรา เหมือนกับถ้าครบนะ 1,000 นะหนึ่งเหมือนกับจับตัวเหมือนสุ่มตัวละคร 1,000 ครั้งเนี่ยก็จะได้เลือกได้3ตัวนี้1ใน3นะไปเลยนะครับ แล้วก็อีเวนต์นะอีเวนต์ต่างๆนะอย่างเช่นอันนี้คืออีเวนต์เหมือนกับจับรางวัลนะสุ่มนะ
こんなに腹が立ったのは久しぶりだよ。
นี่ก็คือลุยนะลุยนะ เพิ่มเปอร์เซ็นต์การได้ลุยนะในส่วนตรงนี้นะ สำหรับเกนยะเนี่ยก็คือลงไปนะก็คือจะได้ของรางวัลเกนยะนี่ฮะตรงนี้นะครับนี่นะ ลงไป10ด่านก็จะได้เศษได้เงินนะครับแล้วก็ได้ในส่วนของ EXP นะในการอัพตัวละครนั่นเองนะครับก็มีมากมายนะเหมือนกับ เนี่ยครับก็คือ2วันนะวันที่2นะครับ นี่นะ ก็จะมีพวกนี้นะครับ ตีบอสตีอะไรก็ว่ากันไปนะ นี่ครับก็จะมีพวกนี้เนาะลองไปดูกันนะครับ แล้วก็รางวัลนะรางวัลพวกนี้นะครับเหมือนกับ อันนี้วันที่2นะวันที่3วันที่4จนถึงวันที่30นะก็จะได้รางวัลตามนี้นะแล้วก็ถ้ามีแพ็คอะไรก็สามารถที่จะ ได้รางวัลตามนี้นะครับ แล้วก็รายเดือนนะครับรายเดือน นะครับแล้วก็เหมือนกับรายเดือนเหมือน sign in รายเดือนตรงนี้นะเป็น gift อะไรพวกนี้นะ30วัน3วัน7วัน15วัน30วันอะไรเนี่ยครับก็จะได้ของรางวัลตรงนี้นะครับ แล้วก็ shop นะก็เติมเงินนะเติมเงิน top up อะไรก็ว่ากันไปนะครับ เป็นในส่วนของหน้าเติมเงินนะครับ <coughs> อันนี้ก็เป็นแพ็กสำหรับ rookie นะครับ นี่นะก็เป็นรางวัลนะที่ จะได้นะรางวัลของ อันดับนะอย่างเช่นแบบคุณอาร์ตเนี่ยก็คือ stage ในส่วนที่เล่นเนี่ยก็จะ มากที่สุดนะก็คือ ด่านที่5นะครับแล้วก็ด่านย่อยคือ9นะครับก็เคลียร์ไปนะในส่วนตรงนี้ก็ได้ของรางวัลนี้นะครับ นี่ฮะได้ ในส่วน Attack 400 นะ SP 4,500 นะโอ้ถือว่าโอเคเลยนะครับ โอ้ที่1ก็จะได้ของดีนะของดีมากๆเลยนะครับ นี่ฮะ น่าเป็นฉายาอะไรสักอย่างนะที่ใส่ในส่วนตรงนี้นะแล้วเพิ่มในส่วนของ Attack กับ SP นะครับ แล้วก็เติมเงินอีกแล้วครับถ้าหากยอดถึงเนี่ย ก็สามารถรับรางวัลได้เลยนะครับตรงนี้นะครับ นี่ก็เป็นในส่วนของการเติมเงินนะครับ เรามาดูส่วนสุดท้ายครับนั่นก็คือในส่วนของมุมขวาล่างนะฮะ arena นะครับก็ตี arena ไปเรื่อยครับ arena เกมนี้ผมบอกได้เลยนะดีมากๆนะเพราะว่า มันได้รางวัลนั่นก็คืออะไรครับ รางวัลต่อวันเนี่ยได้เพชร มาสุ่มนะก็คือวันละ500เลยนะครับ <coughs> นะฮะ เดี๋ยวผมจะมาลงเหมือนกับในส่วน PVP ให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับว่าเป็นยังไงนะครับ แล้วก็ raid นะเหมือนกับผมมองว่านะ raid ตรงนี้เนี่ยเหมือนกับ movie เลยนะครับ การลง raid นะ เดี๋ยวผมมาลงในส่วนตรงนี้ด้วยนะครับ นี่ฮะ แล้วส่วนสุดท้ายเนี่ยคือเป็นส่วนของเหมือนกับด่านนะที่ลงนะ ตอนนี้ต้องเลเวล 43 นะ ถึงไปด่านถัดไปได้นะครับ